หุงข้าวแบบโบราณเลยนะแม่
ใช่
นี่ค่ะ แล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
ฟักทอง
ตอนแรกนึกว่าแกงไม่ใช่นะครับเป็นผัดนะพระอาทิตย์ไกลลับขอบฟ้าครับ
เก่งจังเลย
โอ้โหกลับมาสู่บ้านของน้องนาอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้คุณแม่ก็มาเตรียมอ่า
ฟักทอง
ฟักทองดอยเห็นไหมครับ แล้วนี่ผักอะไรครับคุณแม่ครับ
我为个别那得个我讲不变。
อาหารหมู
อ๋ออาหารหมู <laughs> ครับอาหารหมูนะแต่ว่านี่คือฟักทองฟักทองดอยมันจะเป็นแบบ รีๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่คุณแม่ก็เตรียม
สวยมาก
ทำอาหารแล้วครับ
สีแดง
ก็พืชผักสวนครัวปลูกเองที่บ้าน
啊，那得个多么是没教不哈，不到底家。
สวยมาก
ครับ
คุณแม่ น้องนาโอ้ฟักทองสีเหลืองเลยพี่เบียร์
ครับมีไหม ครับ
แม่ทำแกงให้กินเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้สูตรของคนที่นี่เลยนะ
ครับ ครับ
น้องนายทำเป็นเนาะเดี๋ยวเป็นลูกมือเนาะ เดี๋ยวเป็นแผนกตำน้ำพริกเนาะ
<laughs> จ้ะ
ได้ค่ะ
ครับเนี่ย
แม่ซอยเป็นชิ้นๆนะ สับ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  นี่วิธีทำฟักทองนะคะ เอาเม็ดออกนะแม่เนาะ เอาแต่เนื้อมันเนาะ เพิ่งเคยเห็นนะฟักทองแบบกลมๆแบบนี้เนาะพี่เบียร์เนาะ
ครับ
ปกติจะเห็นอีกแบบนึง เปลือกออกแล้วนะคะ
อืม เตกูจับเปียเต จ้าอยากตีมั้งนะแต่ก็จะไถก็ก้าวก็ยอ มาจ้า
อีกแล้วงัดเปีย
ตีละหนูบักละค่ะ
แม่น้องนามาช่วยแล้วนาน้องนาจะทำแล้ว
เจอคุณแม่แล้ว โอ้โห
สาวงาม
จ้าไม่จะไถก้าวเจ๊ก็แต่ก็เนี่ยยกว่าผิดดีผิดดี
แม่ทำเป็นเหมือนกันนะนี่
ครับ
说话嘞，话那个我ผิดดี嘞。
นี่ไม่ธรรมดานะคะ
โอ้โหคล่องแคล่วมากเลยอ่ะเห็นไหม
สาว ปอกฟักทอง
อายุยังน้อยอยู่นะ เสน่ห์ปลายจวักครับ
เพลงง่ายกันสิครับพี่
บอกเพลก็เพลอยู่
แอบมาส่องคุณแม่นะคะนี่หุงข้าว
ใช่ ค่ะ
หุงข้าวแบบโบราณเลยนะแม่
ใช่
นี่ค่ะ รอน้ำแห้งแล้วก็เอามาวางข้างๆเตาเนาะเอาถ่านไว้ข้างล่างนะคะนี่
ค่ะ
สุกหรือยังคะนี่เปิดเปิดดูหน่อยได้ไหมคะ
ยังไม่ฉุกเลยค่ะเนี่ย
ยังไม่สุก โอ้โห เริ่มแล้วค่ะเริ่มสุกแล้วค่ะนี่คุณแม่เป็นนางเอกนะ
เออไม่ฉุก
คุณแม่คนสวย นี่น้องสาวมาช่วยแล้ว ช่วยกันคนละไม้ละมือเนาะ
นะครับใช้ได้เลยครับ
อ๋อ ซอยบางๆ
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาของน้องนี่เขาเรียกว่าเมนูนี้เรียกว่าอะไรครับ
あまこですかよ。
ภาษาลาหูแดง
我家头啦，
มาเฮสุพุ
普木斯，普木斯，普木斯，
อะไรนะ
普木斯，普木斯。
เพอร์มุส
ค่ะ
อ้าวโห
เพอร์มุส
เราจะทำวันนี้เราจะได้กิน
เพอร์มุส
เมนูพือมือสือ
เพอร์มุส ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าออกเสียงยากมาก
ใช่
เมนูเพอร์มุสหรือว่า
แกงฟักทอง
แกงแกงฟักทองใช่ไหมครับไม่ใช่ผัดเนาะเป็นแกงเนาะ
แกง
อ๋อจ้ะ
พือมือสือนะคะ
มุสจ้าเวโรเกโก
แกงเนาะ
อ่ะมุสจ้าเว
ค่ะ ปึ๊บ
เพอร์มุสจ้าเรโอ้
เอ
โอ้โหเจ้าเวย
โหเรียกยากมาก
จ้าเว
จ้าเว
家我别了这个。
เพอร์มุสจ้าเว
เมื่อกระดาษจ้าเว
อืม ถ้าถ้าอร่อยเนี่ยอะไรนะเมจา
เมจ้า
เมจา
น่ารักอ่ะ
ดะ
น่ารัก
ดะจะ
ดะจะ
ไม่จ้าเว
ดะจะ
โอ้โห
ดะจะโอ้
ดะจะทั้งสองคนเลยนะคะนี่
ใช่ ดะจะทั้งสองคนเลยครับ
จ้าโก是个จ้าโก了又个湖北麦个那么湖北啊比
不必要加好打又没
มาจ้าหมกเวเว是哦是的话我。
อ่าพอดี
又没加了，
พอดีว่า ดาราที่เป็นชนเผ่าเดียวกับน้องนานั่นก็คือริชชี่เนาะเป็นชนเผ่าลาหูเหมือนกันครับถึงว่า
จ้าไม่แต่ก็หัวให้จ้า
หน้าตาดีกันหมดเลย <laughs> ครับดาจะนะ
ดะจะนะคะ
是的，那个改造。
嗯，这样。
แล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
ได้เวลาทำเครื่องแกงเนาะ ใส่อะไรบ้างจ้าน้องนา
ใส่กระเทียมใส่พริกค่ะ
ค่ะ กระเทียมพริก กินกะปิไหมคะบ้านน้อง
ไม่
ไม่กินนะ
แม่กินอยู่ค่ะแม่ทานน้ำพริก
อ๋อ ค่ะ กระเทียมพริก
น้ำพริกอะไรเงี้ย
อะไร
ใส่อ้าแหล่เข้าไปนะคะ คือเกลือนี่เองเนาะ อ้าแหล่
ตามเลยนะ
ตามเลยจ้า อื้อหือ เผ็ดมากหรือเปล่า
ไม่แปลกแค่นิดเดียว
<laughs> ทำอาหารเป็นไหมคะ
เป็น
เป็นอยู่เนาะ สาวบ้านนี้สวยทุกคนเลยค่ะ
อ่ะพอปียากเลย
ก็อุจจาระนะ
ตั้งกระทะแล้วนะคะ โอ้ เครื่องปรุงแบบไม่เยอะเลยค่ะ น้องนะ พริกเกลือกระเทียมเท่านี้
ใช่ค่ะ
ใส่อะไรอีกไหม
สู่ของมูเซอร์
โอ้ สูตรมูเซอร์แดงคนงาม รสดีหน่อยนึงชูรสเนาะ จ้า
น้ำมัน
น้ำมันด้วย อืม ต้องคั่วน้ำมันหอมๆนะคะ ฟืนนี่แบบสะใจมากเลยค่ะ
ใช่
อันใหญ่มาก <laughs> ใช้ได้หลายวันเนาะ
ใช่ค่ะ
คั่วพริกแกงให้หอมนะคะ
มันดีกาจีละปุ๊บ กลัวมันเข้าเยอะ
ลูกกุเตีย
อุ้ยไม่ละ
ไม่ละจ้ะ <laughs> ไฟแรงมากค่ะ
ใส่อันนี้เลยนะ
ใส่เลยเจ้า นี่ใส่เข้าไปเลยค่ะ โอ้โห ฟักทอง จะแกงคนละแบบของของเรานะคะนี่ ผัดในน้ำมันก่อนแล้วน้ำใส่ทีหลังใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ หอมมาก
ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ต้องอร่อยแน่นอนเพราะว่าสาวงามทำค่ะ นี่ เกือบไหม้นะคะ ทันอยู่ทันอยู่
ไปตามน้ำก่อน
จ้า ใส่น้ำเข้าไปแล้ว นิดนึงนะคะ คน
ปิดเลยนะคะ
ปิดเลยจ้า โอ้ ปิดแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้ว รอสุกเนาะ
ค่ะ ใส่น้ำเยอะไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ มันยังไม่สุกไงเนาะ ปกติทำกับข้าวไหมคะนี่
ทำค่ะ
<laughs> สาวงาม
เป็น
ข้าวน่าจะสุกแล้วเนาะน้องเนาะ อืม เอาถ่านมาหุงข้าวข้างนอกใช่ไหมคะโอ้
ใช่ค่ะ
น้องนาหุงเป็นไหมคะแบบนี้
เป็นค่ะ
โอ้
น่าจะได้แล้ว
อืมน่ากินแล้วนะคะชื่อเมนูอะไรพี่ลืมไปแล้ว
เมนูผัดฟักทองก็ได้
ผัดฟักทอง ตักแล้วนะคะฟักทองหอมๆ สีสวยมากเลยค่ะนี่เหลืองมาก จากสวนข้างบ้านเลยนะ
ใช่ค่ะ
แม่ไปเด็ดมาให้สดๆเลยนะนี่ เราจะลองท้องไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะ ไปหาอะไรกินยามแลงกับน้องนาอีกรอบนะคะนี่ ตักข้าว โอ้ ข้าวแม่ปลูกเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ป้าโถข้าวดอยเนาะ
ค่ะ
เม็ดกลมๆนะคะ คล้ายๆข้าวญี่ปุ่นนิดเดียวก็พอแล้วค่ะ ได้เวลาแล้ว beerทริป
beerทริปหายตัวมาอีกแล้ว เรื่องกินเรื่องใหญ่
อู้งานอีกแล้ว
<laughs> ครับก็เป็นฝีมือของน้องนาคนงามของเรานะ ในวันนี้ก็ขออนุญาตมาชิมนิดนึงนะครับเนาะ
ได้ค่ะ
ชื่อเมนูนะอีกครั้งหนึ่งครับ
ทอฟักทองค่ะ
ภาษา
ผัดฟักทองไม่ใช่แกงนะ ตอนแรกนึกว่าแกงไม่ใช่เป็นผัดครับถ้าเป็นภาษา
ค่ะ ค่ะ
น้องว่าไงนะครับ
不是หัวเวยค่ะ เพื่อมือสือหัวเว้
พือมือสัว
หัวเวย
โอเค ออกเสียงยากครับไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ อ่า โอ้โหน่าทานหน้าตาน่าทานมากเลย ตอนแรกนึกว่าแกงไม่ใช่นะครับ เป็นผัดนะ แล้วก็
ชิมค่ะ
ข้าวดอย
ลึง
ปลูกเองครับหุงเอง
ค่ะ
ฟักทองก็ปลูกเองหมดเลยครับ ดูดูสีสันสวยงามมากเลยครับ อาหารจากธรรมชาติครับ
ทานด้วยกันไหมจ้าสาว
อืม
หวาน
อร่อยอ่ะ ข้าวอร่อย
ค่ะ
คลุกเคล้ากับฟักทองอ่ะอืม ลงตัวมากเลย ฟักทองก็ ผัดได้ที่แล้วเนาะค่อนข้างจะร่วนแล้วครับ หอมหอมมันมันๆอร่อยครับ อ่า เมนะเมจ้าเหรออร่อย
เมจ้า
เมจ้าเนาะ อร่อยมากเลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้อง น้องนาคนงามที่ให้มาเที่ยวที่บ้านนะครับเนาะขอขอบคุณน้องปายที่ให้เยี่ยมชมที่บ้านนะครับเนาะครับสองสาวนี่ไม่ไปไหนเดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปกินอะไรนิดๆหน่อยๆข้างล่างนี้นะครับเนาะครับยังไงขอบคุณมากๆครับอบุดยาครับนี่ เมนูง่ายๆครับ อ่ะ ชิมครับอีกคำหนึ่ง อืม น้องปาย เปลี่ยนใจแล้วนะคะ ครับก็เดี๋ยวเราต้องรีบลงไปในเมืองกันนะเพราะว่าก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้านะครับต้องขอบคุณคุณแม่ของน้องน้ำมากเลยนะคุณแม่อบุตยามากครับ
เออพูดจ้ะ
โอ้คุณแม่สวยนะอบุตยามากครับคุณยายนี่ชาวบ้านครับ
ไว้มาเที่ยวนะคะจ้า
ครับ
พูดจ้ะ
กับบุตยาไว้มาเที่ยวใหม่นะครับโอ้โหที่นี่ต้อนรับดีมากเลยครับเรา
ค่ะ
เออ
จะมาอีกครั้งหนึ่งที่บ้าน แอลาแห่งนี้นะครับบ้าน
เอลา
อ่า
เขามาจ้าตักเราแม่
ชาว ครับ
เขามาหลักตักเรา
ชาวลาหูแดงนะครับโอ้โหประทับใจมาก
เราข้อ
ค่
เราได้เอง
ครับลาหูแดงคร
ะ
เราได้
ับ
โอ้สาวๆเตรียม
เราได้
สาวๆเตรียมพร้อมแล้วอ่ะไปเดินทางต่อครับ
พร้อม ค่ะ
ที่ไหนล่ะกูเนี่ย เบียร์แค่ใต้ล่างแกหมอ
ไป เตรียมเดินทางกลับโอ้โหสาวขาลุยของเราครับนี่
ค่ะ
เอ้ย
น้องนาและน้องปายครับ
เนี่ยเขามาจะได้เขาเบียร์โดนไปต่อ
ได้ค่ะ
อ่า
จนมาเที่ยวงาน
ครับบรรยากาศขากลับครับโอ้โหท้องฟ้าสดใสครับ ใกล้ค่ำแล้วเนาะ พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าครับ
โอ้ค่ะลงชัดมากเลยเนี่ยวิวตรงเนี้ยพี่เบียร์
ครับ
เนี่ย
โอ้โห
เนาะสวยเนาะ
สวย ครับ
บ้านคนเลยนะเนี่ย
ฟ้าฝนเป็นใจ ครับ ฟ้าฝนเป็นใจ
ขากลับ
สวยงามเนาะผมชอบเส้นทางตรงนี้มากเลยน้ำใสครับอือหือ
สวยงาม อยากเล่นเนาะ
อีกครั้งหนึ่งครับไปสัมผัสน้ำเย็นๆหน่อย โอ้โห ไปแล้ว
โอ้ถ้าน้ำขึ้นนี้ไปไม่ได้นะเนี่ย
ครับ
แล้ว
ทางครับ ค่อยๆนะครับ
ได้ก็ไอ
ได้อยู่ได้อยู่
ขวา
โอ้โห
ไปค่ะจุดอันตรายปะโท
โอ้โห
โอ้โห โอ้ โอ้โห <laughs> เข้าทางซ้ายดีกว่า ทางซ้าย <laughs> โอ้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  มาได้กะ พี่เบียร์ <laughs> ไปเทียบได้อ่ะ เออ ลงลงมาพยุง ลงมาพยุง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงรถ ลงรถพยุงเอากะ ไปควบอันใดๆ อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
เกม
อ้าวดันนะคะ
เดี๋ยวเป็นไง
เอาขึ้นข้างบนซ้ายอะค่ะเบียร์ เอา
แป๊บนึงถอยถอยถอยอ่ะ
เดี๋ยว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  มันชัน โอ้อย่าบอก
ข้างล่างเลยเดี๋ยวหนู
เดี๋ยวหนูขับขึ้นให้
เอาลงข้างล่าง
ป้าโทษน้องเก่งมากอ่ะไม่ทิพย์
โอ้เก่งอ่ะขึ้นไปได้ไงอ่ะ เดี๋ยวนะเอานี่นี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้เลยนี่เจอละเจอละเจอละ
เดี๋ยวให้ เออเออรถเขาจะหัก
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ได้ละได้ละ
เดี๋ยวน้อง
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวลงไปเลยให้น้องเขาขับ
เอาเดินลงดีกว่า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 
มันมีก้อนหินอยู่
น้องไปเลยค่ะ
นี่ค่ะนี้
โอ้โห ไม่ได้
ไม่ได้นะคะสูงมาก เดี๋ยวให้น้องขับให้ดู สูงมากระวังนะ ระวังรถเขา
โอเค
จุดอันตรายนะคะนี่ สูงมาก ว้าวระวังนะ โอ้โห เก่งจังเลย โอ้เพียที่แพ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดอ่ะ
ขึ้นได้ไงอ่ะ
เก่งเนาะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยเดี๋ยว
อันนี้ขับมากี่ปีแล้วนี่น้อง
หลายปีแล้วค่ะ
โอ้โห จุดนี้นี่คือแบบมันมันมีแบบเละกว่านี้ไหมคะ ตรงตรงเนี้ย
ไม่มี ตอนนี้นั่นแหละค่ะ
ค่ะแบบ
น้องนา
ค่ะ
ขอยอมแพ้ ขอคารวะ ขึ้นได้ไง เมียได้ขึ้นไม่ได้ ขอบคุณมากค่ะน้อง
ค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไป
ประทับใจจริงมีหวาดเสียวตอนท้ายคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินของอร่อยอร่อย
ใช่
ในตัวบางมะพร้าวเนาะ
โอ้เกือบไม่รอดอ่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สุดยอดนับถือครับนับถือ
ค่ะ ไปค่ะ ลุยต่อ
สาวขาลุยคนใหม่ครับ
ค่ะ
ครับหลังจากที่ผ่านทาง adventure มาก็พาเหล่าน้องๆเหล่านางเอกของเรามากินของอร่อยแล้วกันเนาะ โอ้โหนี่สาวขาลุย adventure คนใหม่ของพวกพี่นะสุดยอดมากๆเลยน้องนาน้องปายเนาะครับป่ะเดี๋ยวเข้าไปกินอะไรอร่อยๆดีกว่านะ
ร้านฮิมโค้งหมูจุ่มโอ้โห
ยิมโค้งยิมโก้งคาเฟ่หมูจุ่มนะแล้วก็เป็นร้านใกล้กับร้านประจำเราด้วยน้องฝ้ายลาบฝางนะ
วันนี้ขอนอกใจมากินหมูจุ่มหน่อยนะ
ร้านข้างๆนะอ่ะป่ะไปเลยครับโอ้โห
เปิดได้ยังเอ่ย
ป่ะสาวๆนำไปเลยครับนี่ ก็เป็นสาวขาลุย generation ใหม่ในช่อง beerทริปนะครับ
เปิดหรือยัง
ขับรถมอเตอร์ไซค์เก่งมากครับ สุดยอดไปแก่ครับ ครับก็ให้น้องๆมาสั่งอาหารหน่อยเนาะโอ้โห
เต็มที่เลยนะ
รางวัลแด่สาวขาลุยในช่อง beerทริปครับเราต้องพามาเลี้ยงนะเลี้ยงขอบคุณนะครับเนาะครับ สุดยอดมากเลยแล้วจ้าน้องปายน้องนาคนงามครับ
สั่งสั่งอีกก็ได้ค่ะ
ครับ
สั่งยำยำมากินก็ได้หนอข้าวก็ได้
อ่ะสั่งครับนี่
ไม่อิ่มหรอก
ครับ
หมูยอเนี่ยเอ้ยย่างหมูยอกันเลยหมูยอไก่ทอด
อะไรจ้ะ ครับ
ข้าวไม่หิวเนาะ
ไม่หิว
โอ
<laughs> กิน้แก้มๆมากันเนาะ
ค่ะ
จ้ะครับ
พี่หิวข้าวนี่ จ้ะ
ว้าวว้าวว้าวอ่ะกินจ้าครับ
สาวใส่หมูเลยโอ้ถาดใหญ่นะ
ใส่หมดเลยจ้ะ น่ากินมากครับ อื้อหือข้าวผัดกุ้ง
เจ้า
มาเรื่อยๆเลยครับใช่ครับ
เรากำลังเมามันกับ
ใช่ <laughs> อร่อยนะครับนะ เมจ่าเลยนะครับ <laughs> เมจ่าแปลว่าอร่อยอะไรนะ
เมดะจ้ะ
เมดาจ่าอ๋อเมดาจ่า อร่อยมากครับนะ รางวัลแด่คน สาวขาลุยครับเนี่ยสาว generation ใหม่ในช่อง beerทริปนะครับสุดยอดมากครับ เฟรนช์ฟรายมาแล้วสาวๆไม่อิ่มให้กันนะครับสไตล์ beerทริปกับครัวคุณเอี้ยงนะครับน้องๆก็จัดเต็มเลยครับวันนี้ครับ โอ้โห <laughs> อะไรจ้ะ ครับ
อร่อยหมดเลยอ่ะอร่อยแวะมากินได้
เนี่ย ดี ครับดีใจ ดีใจกับน้องๆมากเลยที่โอ้โห ขาลุยถูกใจ beerทริปครับต้องพาน้องๆมาเลี้ยงให้เต็มที่นะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ยำหมูยอปิดท้ายในค่ำคืนนี้ครับแด่รางวัลกับสาวขาลุยของเราในวันนี้ครับโอ้โหสุดยอดมากครับ
ชิมหรอ
สุดๆครับ
ชิมชิมน่าจะแซ่บขนาด
ครับแซ่บหลายเด้อนี่สาวลาหูแดงครับโอ้โหประทับใจมาก เมจ้าใช่ไหมเมจ้า
เมจ้า
เมเมจ้า ครับ